พอพี่ต้องพูดบอกกับ user
ร้อยละ
เจสอย่าบอกนะว่าคนเทส PBSC หมด
แน่นอน
NVPB กู PB ยูกิ PB พี่ต่อโอ้โหแน่นอนครับ PB ทุกคน
ยังครับ รอบหนึ่งใกล้เสร็จแล้วกำลังสลับ
พี่เกมเร็วจัง
เวฟเล็งไว้นะไอคูเปอร์อ่ะกับไอซินเวอร์วอล์กอ่ะ
กูเลงใครรู้ปะกูเลงใครรู้ปะ กูเลงคูเปอร์เลงคูเปอร์
ไอคูเปอร์ไอซินเวอร์อ่ะกูเล็งไว้เนี่ย
ซินเวอร์กูไม่ค่อยเห็นมาแต่คูเปอร์ ยิงเจ็บยิงซากเลย
แต่แอตแทกอ่ะกู
ไม่
แม่งแทบจะไม่อยู่ในสายตา
กูไม่ค่อยปะทะพกบ่อยไปหน่อย
ได้ครับ
จริงเหรอวะ
เดี๋ยวรอบหน้าให้เป็นตัวเลขนะใครไวก็ได้ไป
ดูเอลผมสองคน
พี่ต้องผมนั้นเออะช่วยผมหน่อยดิ
จัดยาวให้เลย
พี่เวฟดูเอลผมนะ
ผมเอาอักมาว่ะ
เอา
กันเอลึกไงเนียนเนียนเอลึก
ผมเดี๋ยวเนียนเอลึกเลย
แล้วกลางใครดู
กลางแม่งสองคนอ่ะอยู่แอดยัดตรงนั้นแหละไป คิด
อะคิดดูไป
จะฟังให้ก็ได้ครับ
โอเคครับ
ยูกิไปดูกลาง
ยาวมาหนึ่ง
พี่เว็บ ดูอยู่นะ
จะปาควันปิดให้
ยาวอีกสอง นี่ไงเจ็บแล้วยาว
พี่เว็บไปดู L พี่เว็บ
ระเบิดระเบิดระเบิดใช่
หลังเอไม่มีเลยพี่
เออโล่งอ่ะ
มันอยู่ยาวอ่ะ
ยาวยาวยาวเข้า
โดนรถ
L ตายพี่
มาดู L คนนี้
สวยสวย
รถอยู่รถ
ยาวหมดเลย
เอ้ยรถเจ็บรถเจ็บรถซากอ่ะ
ยาวเยอะพี่ยาวเยอะ
ยาวตายหนึ่ง
อายูกิวิ่ง
อยู่เคาน์เตอร์ยาวอยู่เคาน์เตอร์ยาวเคาน์เตอร์ยาวตาย
หน้ายาว
เอ้าโคตรเจ็บโอ้ยยิงไม่ตาย
ซ้ายซ้ายเนียน
นัดเดียว
นี่ออกจากสมรภูมิ
เอายังฟูเอาปะ
เอา
นี่ออกจากอะไรนะสุวรรณภูมิ
โดนระเบิดมา
เฮ้ยเข้ามาตัว
พี่เวฟอะยาวเยอะแล้วยาวลงไปนะ
ระเบิดหน้าเอ
โอ้
ตายหนึ่ง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ L ลงมากเลยเชื่อมเชื่อม
ยังอยู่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 
หลังเอ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก ฟูไม่ต้องออกไป
เชื่อมเชื่อม เจ็บแล้วซาก
จะไปอ้อมบ้านให้
เชื่อมสาม หน้า L 1หน้า L 1พี่เวฟหลัง
ตามวิ่งมาหลังบ้านมันแล้วเนี่ย
ไอเวฟมาต่อยที่มันมีอยู่อะ
อุ้ย
เอาเย็ดแม่
โอ้ย
ไปออกมา
สวยยูกิ ยาว
ยาวตัวครับยาวตัวเหยียบตัวท้ายยาว
ไปตัวท้าย
รถบรรทุกยาว
สวัสดีน้องๆ70คนด้วยนะ เมื่อวานเยอะกว่านี้ เมื่อวานมันเยอะกว่านี้อีกนะ เมื่อวานนี่เหนื่อยเลยบอกเลย
โคตรอ่ะ
เมื่อวาน150คนนะ
ทำไมตองไม่พูดเลยวะ
สมาธิมั้ง ยังครับยัง ตอนนี้20นะ
ว่างหนึ่งที่ว่างหนึ่งที่
ไม่ได้เดี๋ยวรอรอบหน้าดีกว่าจะได้
เฮ้ยใครมาดูนะ
ไม่มีเลย
เงียบเลย
จะเอาควันมา
เออไม่ได้ยินตองพูดเลยนะ ไม่เสียแล้วมา
ปรับปุ่มผิดเปล่าหรือว่ายังไม่ได้ตั้งค่าหรือว่ายังไม่ได้ตั้งค่าใหม่
ปรับปุ่มผิดเป้าเออไม่ได้ตั้งค่าหรือเปล่า
เชื่อมตายตัวนึงครับ
สวยสวยโอ้ยเชื่อมอีกตัว
L1 L1
เชื่อมตัวนึงพี่
ไม่ต้องรีบนะ
ตกใจมันเลยแอลยิงโอ้โห
ยูกิไม่ต้องรีบยูกิ
แอลจะขึ้นปาแก๊สมาแล้ว
เล่นแก๊สด้วยเหรอ
เฮ้ยเล่นแก๊สไม่ได้
นั่นน่ะมาดูดิ
เฮ้ยใครเล่นแก๊สวะ
ไม่รู้ใครปามา
เอาฟาวนะใครเล่นแก๊สอ่ะ
บอกดิโนแก๊ส
พี่บอกอยู่ว่าโนแก๊ส
ไปยกเอหมดแล้ว หลังเอหลังเอ
หลังเอหลังเอหลังเอ
ไอ้เหี้ยหลุดอีก
เฮ้ย
ไปรถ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 
หลังรถบรรทุกอ่ะ
แม่งนั่งเนียน
stream หน้าท้องแล้วมันน้องบางคนกระตุกครับ
ผมเนี่ยแหละกระตุก
มันก็เลย
แต่เวฟไม่กระตุกแต่พี่ต้องอาจจะกระตุก
พี่ไม่กระตุกหรอกคนอื่นกระตุก
ฮัลโหลดีนะ
ได้ยิน
คอ
พูดในทอล์กแล้วอ่ะใน TS ไม่มีใครเรียกใครไม่ได้ยินเลย
ก็ยาวมา
ในท้องมันได้ใน TS เล่นไม่ได้ไม่ได้ยิน
ยูกิดูกลางหน่อย
แต่ทำไมรู้สึกว่าได้ยินเสียงสะท้อนเนาะ
เหรอ
คุยสองไอ้นี่นะ
ปรับสองปุ่มนะ
เดี๋ยวปิดไมค์ใน TS ก็ได้
ปิดในท็อกดิ
ปิดในท้องดิ
ไม่ใน TS มันไม่ได้ยินไงก็พวกเองบอกว่าไม่ได้ยินนี่
อ๋อ
เฮ้ยแคปเปอร์มาช่วยดู L ผมอยู่
เดี๋ยวรอกันครับ ตอนนี้ยัง test รอบแรกไม่จบ 3-0 แล้วอีก2 win ถ้าปิดได้ 5-0 ก็รอบ2ไวครับ ตอนนี้เล็งไว้แล้วแหละ
โอ้ซาก
เจ็บสวยอีกตัวเปล่า
มีตัว
กัน
โอ้โหไม่โดนโทษ
ยาวเงียบมากแต่ด้านก่อน
หลังเอ
สองตัว
ไม่มี
บนบ้าน
โหอยู่บ้านเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้าน
เอ
หัวทิ่มไปดิอ้าวเหี้ย
บ้านตัวท้าย
บ้านมันหนึ่ง
บนบ้านเลย
เจ็บแล้วซาใครไม่รู้
โคตรอะเวฟยิงอะ
แม่งไม่ลั่นเลยโถ
92ไม่ลั่นเดี๋ยวถีบเลย
ไม่ก็ตะเกียบมันยิงไม่ตายอ่ะ
ถ้าไม่ได้ first shot กลางนี่ก็ออกมาเลย
เข้าอยู่กลางคนนึงแล้วก็ดูหน้ากลางคนนึงก็ได้เฮ้ยเกมนี้อย่าเพิ่งรีบดิ
กลางครับ
หน้า L
หลัง A ยิงถังออก
หลัง A เยอะโคตร
สามแดงครับหน้ากากหมดแล้วครับ
โอ้โหบ้านมันมาไวมาก
คาเฟ่คาเฟ่
เข้ายาวไปแล้วตัวหนึ่งยาวสองตัว
พักหรือคิดอ่ะ
ยาววิ่งยาววิ่ง
ยาวสองยาวสอง
อยู่หลังคาเฟ่
โหยาววิ่งเว้ย
บีเว้ย
ห้องสามตัวหนึ่งเจ็บแล้วกองสามพิทวีครับเจ็บแล้ว
ตายแล้วเงียบไว้ตายแล้วเงียบไว้
หลุมหลุม
แต่เก็บไว้ไม่ได้
หลุมหลุมตัวนึง
สวย
ซิลเวอร์
จริงเว้ย
อ่ะ ใครผ่านบ้าง
เวฟให้ซิลเวอร์กับไอ้คูเปอร์อ่ะ
ให้ซิลเวอร์กับคูเปอร์สองคนเล่นดี
คนที่ถูกใจคือซิลเวอร์
เออใช่ซิลเวอร์เนี่ยเสียงปะเสียง
คูเปอร์ด้วยคูเปอร์
กูซิลเวอร์อ่ะ
เอ้ย13
13 13
เออ1กับ3 1กับ3คูเปอร์ซิลเวอร์คูเปอร์ซิลเวอร์ผ่านนะจ๊ะ
ถ้าจะเข้าก็ออกนะคะ
เฮ้ยออกแล้ว
พี่ต้องผมมา2 นาที
อ่ะได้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 
ให้เลยป้าป๊า
ให้เลยให้เลย
เลยคูเปอร์ซิลเวอร์
ได้ครับจองห้องก็ได้
เออป๊าเชิญไปดิ
เชิญแล้วเชิญแล้วเดี๋ยวเชิญคูเปอร์ให้
เอามาใครจะจองห้อง
เดี๋ยวออกไปลองข้างนอกเลยก็ได้นะ
ใครจะจ่ายจองห้องนะครับมาห้อง22เลยกระซิบมาหาผมเลย50ครับ โอ้เดี๋ยวจองเยอะมันคนมันไม่เยอะไงมันน่าจะเข้าได้กันเยอะแหละ เนี่ยรอบ2เนี่ยจะไอ้นี่ละ
จะเปลี่ยน part แล้วนะ
ใครไปไหนคนนึงวะ
เปลี่ยนเลย